สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุลมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับคลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่15เมษายนปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปขอไพ่พลังงาน10ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับข้อความจากคนรักเก่าขอดูพลังงานไพ่พื้นดวงชะตา10ใบให้กับชาวธาตุลมนะครับเป็นไพ่ของไพ่ใบแรกเป็นพลังงานแห่งการฝ่าฟันเป็นพลังงานแห่งความอึดอัดอาจที่จะมีปัญหาเข้ามาให้เราต้องแก้ไขกับปัญหาด้วยความเข้มแข็งที่ตัวของเราการเปิดกับสิ่งใหม่ๆการเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับเป็นไพ่ของจัสติกเป็นพลังงานของความยุติธรรมกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือพลังงานของชาวตุลลัคนาตุลชาวธาตุลมมีพลังงานของชัตติกเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ชอบจัดระเบียบวางแบบแผนวางเป้าหมายให้กับตัวของตัวเองนะครับมีพลังงานการกลับมาดูแลตัวของตัวเองการกลับมาดูแลในสิ่งที่ความมั่นคงทางด้านการเงินของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Devil นะชาวมังกรลัคนามังกรนะครับเป็นไพ่ของการพัฒนาการความลุ่มหลงความมัวเมาความเจ้าชู้หรือมีพลังงานของการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นพลังงานของการที่ดึงความรักเป็นความรักสัมพันธ์ที่เป็นมือที่3เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ก็ได้ความเจ้าชู้การพัฒนาการกับความรู้สึกยังตัดใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ก็ได้นะครับมีพลังงานของการที่ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีความ คิดริเริ่มอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองเป็นคนที่ชอบเรียนรู้และหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเป็นคนที่อาจที่เสริมศักยภาพในตัวของเราเองเป็นการเรียนรู้ใน สิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณรักคุณจะสามารถไปในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณฝันได้นะครับมีพลังงานของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเป็นไพ่ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะครับเป็นไพ่ของพลังงานของ The Emperor เนี่ยความนิ่งอยู่ในบัลลังก์การดูสถานการณ์กับความรู้สึกต่างๆความเข้มแข็งในตัวของตัวเองนะครับ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟราชินีแห่งความที่ เข้มแข็งราชินีแห่งความมุ่งมั่นราชินีแห่งความเอาใจใส่และความทุ่มเททั้งเรื่องการงานและสิ่งต่างๆที่คุณทุ่มเทนะครับมีไพ่ของการเลิกลาการหย่าร้างการจบต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึกที่มันผิดหวังกับความรู้สึกที่มันเศร้านะครับมีไพ่ของการ move on ออกมากับปัญหาในความคิดอาจที่จะมีการที่ ปัญหาที่มันไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่มันซ้ำๆซากๆปัญหาที่มัน เราเป็นฝ่ายที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึกพายเรือสู่เส้นทางของเราแล้วก็ได้การเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานของการเวลานะ บางปัญหาบางอย่างอาจที่จะต้องใช้เวลาคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นคุณจะสามารถฝ่าฟันต่ออุปสรรคและปัญหาไปได้นะครับมีไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดีนะ Page of Wands การเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ของคุณการเริ่มต้นการให้โอกาสกับตัวเองการเอาใจใส่ตัวเองความทุ่มเทการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับมีไพ่พลังงานของใต้สำรับเป็นไพ่พลังงานของ Queen of Swords ราชินีแห่งสายลมเป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็งการฝ่าฟันต่ออุปสรรคหรือมีการที่เราอาจที่จะเคยให้โอกาสกับคนคนหนึ่งไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้ นะกับโอกาสที่ให้ไปโอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปสายลมที่พัดผ่านก็คืออุปสรรคที่พัดผ่านไปแล้วคุณจะเข้มแข็งกับความรู้สึกคุณจะชัดเจนไปข้างหน้าของคุณการฝ่าฟันการไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไทม์เวลาวันเวลาเนี่ยมันเป็นการที่เวลามันจะ ไปเรื่อยๆเราอยู่ แห่งพลังงานแห่งห้วงเวลา วันเวลาเราจะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะพบเจอสิ่งอะไร แต่เรารู้วันนี้ว่าเราทำอะไรนะครับ กับสิ่งที่เราทำมันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเรานะครับการตื่นรู้การหลุดพ้นต่างๆความเป็นอิสระในตัวของตัวเองความสุขในทุกๆวันที่ดูแลตัวเองที่เอาใจใส่ตัวเองที่รักตัวเองก็ได้นะการที่เราจะฝ่าฟันไปข้างหน้าของเราการเห็นคุณเห็นค่าในตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับมีพลังงานของ แมนนัทนะครับเป็นพลังงานของความคิดในตัวของคุณการที่เราอาจที่จะมีไพ่แห่งการที่ เรามีสติในทุกๆวันการที่ใช้ ปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆความคาดหวังในอนาคตต่างๆของคุณการมองไปข้างหน้าของคุณการตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตของตัวของเราเองก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่เซลติคอสไพ่พลังงานของ10ใบนะครับเป็นพลังงานของความอึดอัดความกดดันในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะอาจที่จะมีพลังงานของเราอาจที่จะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาให้เราจะสามารถฝ่าฟันต่ออุปสรรคเราเข้มแข็งในความรู้สึกต่างๆของเราเราอาจที่จะถือดาบของเราฝ่าฟันต่ออุปสรรคด้วยใจที่มุ่งมั่นด้วยใจที่ชัดเจนของตัวของเราเองนะครับ The Emperor เป็นพลังงานของคนที่ดูแลนะเป็นพลังงานของการปกป้องการดูแลการเอาใจใส่กับคนที่คุณรักก็ได้แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีพลังงานความหลอกลวงกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับมีพลังงานการที่เขา ทำให้เราผิดหวังทำให้เราเสียใจแต่คุณกลับมาเข้มแข็งในความรู้สึกต่างๆของคุณคุณอาจที่จะมีพลังงานความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของเราเองหรือชาวธาตุลมเนี่ยอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบต่างๆของคุณอยู่ก็ได้นะครับของชาวธาตุลมนะครับการฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปข้างหน้าของคุณนะ ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมานะครับ มีพลังงานของความรักที่ยอมถอยออกมา การเดินจากออกมากับความรู้สึกต่างๆนะ มีไพ่ของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตก กับสิ่งของต่างๆ ที่คุณอาจที่จะรู้ถึงกับสิ่งที่เขาทำกับคุณก็ได้ ความรู้สึกที่มันเสียใจ ความรู้สึกที่มันผิดหวัง มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของ9เหรียญ การเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเอง การกลับมานิ่งอยู่ใน safe zone ของเรา การกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในบัลลังก์ของเรา การปกป้องที่ตัวของเราเอง มีพลังงานของโซสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ในอาจที่คุณอาจที่จะรู้สึกถึงความสุขที่อยู่กับตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับ ความพยายามและความทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันก็ได้ โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นสิ่งดีๆ ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็ต่างๆ ก็คือหัวใจของคุณ การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเองนะครับ ความผิดหวัง ความเสียใจ การที่มีคนที่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันกับอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจา การทิ่มแทงใจซึ่งกันและกัน การที่ทำให้ความรู้สึกที่เรามันยังมีบาดแผลในหัวใจกับความรู้สึกต่างๆของเราอยู่ก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยน คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้นะ อาจที่จะเป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะ move on ออกมากับความรู้สึกต่างๆ การเวลาสิ่งต่างๆของเราแล้วก็ได้ เราอาจที่จะมาอยู่ในวันเวลาของเราในสิ่งที่เราทำและในสิ่งที่เราทุ่มเทนะครับ เป็นไพ่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รับรู้ในคำอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาสิ่งดีๆให้กับชาวธาตุลมนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการมีสติในทุกๆวันในทุกวินาทีของคุณ การตื่นรู้บางอย่างในตัวของคุณ การไปอาจที่จะมีไพ่แห่งการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะนำพาคัดกรองคนที่มีสิ่งที่เสมอกันเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึก ซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างมองตาและรู้ใจ เป็นพลังงานของการหลุดพ้นเพื่อเริ่มต้นบางอย่างแห่งการพบเจอคู่สัญญาคู่อธิษฐาน ซึ่งกันและกันนะครับ The Star ความสุขความสมหวัง ดวงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของตัวเอง ความมีออร่าแห่งความสุขความเข้มแข็งการฝ่าฟันไปข้างหน้า Knight of Cups กัลยาณมิตรนะอาจที่จะเป็นพลังงานของกัลยาณมิตร ความทุ่มเทการฝ่าฟัน การเดินหน้าสู่เส้นทางของเราสู่ชัยชนะแห่งความประสบความสำเร็จในตัวของคุณนะครับ มีไพ่แห่งการเดินทางในช่วงนี้ อาจที่จะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะครับ เป็นพลังงานของความไม่เติมเต็ม ความไม่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมากับความอึดอัดนะ มีไพ่แห่ง The Hermit นะ7เหรียญ Death จบเลิกราพ่อไม่ไม่ไม่จบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวเอง ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจสัจธรรมแห่งชีวิตของ ของแต่ละคนนะครับเป็นพลังงานของสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงนะเดทเนี่ยเป็นพลังงานแห่งการจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณนะครับช่วงนี้อาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของคุณก็ได้อนาคตมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จะนำพาพบเจอคู่กัลยาณมิตรคู่คนที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับต่างฝ่ายต่างมองตาและรู้ใจต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน เป็นคนที่เข้ากันได้ด้วยธาตุนะอาจที่จะเป็นพลังงานของชาวพฤษภลัคนาพฤษภชาวกันลัคนากันนะครับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กงล้อแห่งโชคชะตาโชคดีๆสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุลมนะครับ โอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีด้วยตัวของคุณเองนะ ขอดูพลังงานไพ่ปัจจุบันนะครับ ข้อความจากคนรักเก่านะมีพลังงานของที่จะมีพลังงานของการที่ มีคนคนหนึ่งคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยดูแลเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขาก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานของไพ่ The Emperor เป็นเหมือนพ่อดูแลลูกคนที่ทุ่มเทคนที่พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่คุณรักพร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันเคยพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันมีพลังงานการที่มีความหวังความฝันไปด้วยกันความสำเร็จความอบอุ่นต่างๆไปด้วยกันนะครับมีพลังงานแห่งการที่เราอาจที่จะเคยเดินในเส้นทางเดียวกันพร้อมที่จะปกป้องพร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันมีไพ่แห่ง Queen of Pentacles เนี่ยเป็นพลังงานของราชินีแห่งความมั่นคงเป็นพลังงานของคนที่เคย support ก็ได้นะคิดถึงคนที่เคย support เขาคิดถึงคนที่ห่วงใยเขาคิดถึงคนที่พยายามทำทุกๆอย่างเพื่อเขาก็ได้นะในวันเวลาที่คุณทุ่มเทในวันเวลาที่คุณเข้มแข็งแล้วเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่คิดถึงความรู้สึกดีๆที่คุณเคยทำเพื่อเขาคิดถึงวันเวลาดีๆที่คุณเคยทุ่มเทให้กับเขาก็ได้นะ คนคนหนึ่งอาจที่จะรู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันรู้ค่าในวันเวลาที่สายรู้ค่าในวันเวลาดีๆที่มันย้อนกลับไปไม่ได้เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ อยากจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแต่เขากลัวคุณที่จะไม่ให้อภัยเขาหรือเปล่าก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานของ Queen of Swords นะกับโอกาสที่ให้ไปกับสิ่งต่างๆที่ให้คุณให้กับเขาไปนะครับมีไพ่พลังงานของเขานะอาจที่จะเป็นพลังงานของ Page of Coin เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นเขาอาจที่จะมีพลังงานความหวังความฝันต่างๆของเขาในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาตั้งใจก็ได้นะครับมีไพ่แห่งความคิดถึง The Moon การสับสนบางอย่างในตัวของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำลงไปเพราะ ตอนนั้นเขาอาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นพลังงานของเดวิลนะความลุ่มหลงความมัวเมาความที่เขาอาจที่จะสนใจในสิ่งที่เขาลุ่มหลงไปก็ได้นะครับมีพลังงานของเพ King of Coin นะเป็นพลังงานของเขาอาจที่จะกลับมา ดูสถานการณ์บางอย่างในตัวของเขาก็ได้นะครับว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะ The Magician เป็นไพ่พลังงานของคนที่มีความสามารถคนที่มีความรู้คนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะเขาอาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยทำเพื่อเขาทุ่มเทเพื่อเขาโอกาสมีไว้ให้กับคนที่ดูแลโอกาสต่างๆนะเขาอาจที่จะเคยมีตัวเลือกเยอะตัวเลือกมากวันหนึ่งที่เขาไม่มีคุณแล้วเขาอาจที่จะคิดถึงนะคิดถึงอยากย้อนกลับมาอยากกลับเข้ามาสัญญาบางอย่างคิดถึงวันเวลาที่เราเคยสร้างครอบครัวคิดถึงวันเวลาที่เราเคยคุยถึงเรื่องอนาคตการที่เราจะเป็นครอบเป็นครัวกันมองถึงอนาคตไปข้างหน้าด้วยกันความชัดเจนซึ่งกันและกันเขาอาจที่จะมีพลังงานการกลับมาเคลียร์กับความรู้สึกชัดเจนในความรู้สึกกลับเข้ามาสัญญาบางอย่างอะไรกับคุณอีกครั้งหนึ่งขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น Wheel of Fortune Page of Wands The Sun นะครับเป็นพลังงานของคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขเคยสนุกสนานด้วยกันมีไพ่ของการที่ สองถ้วยมีไพ่ของคนเก่าๆเนี่ย คิดถึงสิ่งความอบอุ่นเราเคยร่วม ทำด้วยกันเราเคยมีความสุขด้วยกันเราเคยเอาใจใส่กันเราเคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณและกับความรู้สึกต่างๆในวันเวลาที่คุณเดินจากออกมาในวันเวลาที่เขาขาดบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไป รู้สึกตัวในวันเวลาที่ สายไปรู้สึกตัวในวันเวลาที่ไม่มีกันเป็นพลังงานของการอยากที่จะวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune เนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตา คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเราก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของเขาอาจที่จะมีการกลับมาเคลียร์กับความรู้สึกขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับของชาวธาตุลมนะครับ ถ้ามีของคนโสดอาจที่จะมีพลังงานการพบเจอคู่สัญญานะสู้คู่สัญญาเข้ามาเติมเต็ม การเวลาวันเวลานำพาพบเจอคู่สัญญา เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ มี ไพ่ของ ที่จะเป็นโอกาสของคุณโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆความฝันของคุณที่จะทุ่มเทกับความฝันกับความหวังต่างๆในอนาคตของคุณอยู่ก็ได้นะของชาวธาตุลมนะครับในสิ่งที่คุณทุ่มเทกับมันในสิ่งที่คุณหาความรู้ให้กับตัวเองสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆ การฝ่าฟันไปข้างหน้าของเรานะ ช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของคนที่รับข้าราชการก็ได้นะครับเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายก็ได้นะเป็นคนที่จะเป็นทหารตำรวจก็ได้นะครับ หรือมีคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณก็ได้นะที่แอบมองมานะ แอบมองมาอยากติดต่อเข้ามาพูดเข้ามาคุย นะอันนี้สำหรับคนที่ จะเข้ามานะครับ ขอดูพลังงานของคนเก่านะครับ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มีไพ่ของ9ดาบนะที่จะมีการที่เขารู้สึกถึงความอ้างว้างความโดดเดี่ยวหรือเขา ไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือเปล่ากับความที่เขาเป็นคนที่ เอาทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันพังกับมือเขาเองนะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นเป็น King of Pentacles นะครับ Strength ความเข้มแข็งในตัวของตัวเองคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วอะคุณพร้อมที่จะปกป้องดูแลและเอาใจใส่ทุกๆอย่างนะครับมีพลังงานของโอกาสต่างๆมันเป็นของคุณนะมีไพ่ของการเดินทาง ที่จะพบเจอคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้นะครับมีไพ่ของ The World เป็นพลังงานของการสิ้นสุดบางอย่าง กับประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งมาและกับความรู้สึกต่างๆมันยังมีบาดแผลในหัวใจของคุณการหลุดพ้นต่างๆการตื่นรู้ประสบการณ์สิ่งต่างๆจะทำให้เราเติบโตและเข้มแข็งขึ้นนะครับความผิดหวังความเสียใจการลังเลการสับสนการเหมือนเขายัง ลังเลสับสนบางอย่างในตัวของเขารักพี่เสียดายน้องอยู่หรือเปล่ากับสิ่งที่เขา ที่จะเป็นฝ่ายที่ ต้องเลือกกับความรู้สึกต่างๆของเขาแล้วก็ได้นะครับเป็นคนที่จะต้องเลือกว่าจะ กลับเข้ามายังไงหาคุณยังไงนะครับเป็นไพ่พลังงานของ3ถ้วย เป็น Queen of Cup การดูแลการเอาใจใส่ของคุณการที่ดูแลของคุณนะเขาอาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่คุณดูแลเขาเอาใจใส่เขามีคุณที่เอาใจใส่เขาดีที่สุดทุ่มเทเขาดีที่สุดความอบอุ่นกันและกันความเป็นครอบเป็นครัว นะ อยากติดต่อกลับมาสื่อสารกลับมาพูดกลับมาคุยมีคนที่บล็อกมีคนที่ปิดกั้นมีคนที่มีกำแพงกันไปนะเป็นพลังงานของ The Star เป็นพลังงานของความโดดเด่นความมีเสน่ห์ในตัวของคุณนะครับ เป็นการที่เคยปิดกั้นเคยบล็อกเคยมีกำแพงการติดต่อการสื่อสารกันไปอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการเคลียร์กับความรู้สึกต่างๆเพื่อกลับมาเป็นครอบเป็นครัวเรียนรู้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ของชาวธาตุลมนะมีพลังงานของแรงดึงดูดแห่งจักรวาลจักรวาลจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชาวธาตุลมนะครับเป็นพลังงานการที่พบเจอคู่คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกเติมเต็มพร้อมที่จะดูแลและเอาใจใส่พร้อมที่จะฝ่าฟันต่ออุปสรรคกับปัญหาไปด้วยกันนะ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ลมนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำครับ เป็นไพ่ของ Judgment ผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรมพฤติกรรมและการกระทำจะส่งผล ถึงการกระทำต่างๆนะครับเป็นคนที่อาจที่จะได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้หรือเป็นการหลุดพ้นบางอย่างหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของตัวเองเป็นพลังงานของการที่เราสิ้นสุดกับความรู้สึกต่างๆก้าวเดินสู่เส้นทางอนาคตข้างหน้าของเรานะมีไพ่พลังงานของ The Magician คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วกับความรู้สึกต่างๆคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วกับความรู้สึกนะเป็นการมองถึงสถานการณ์ความหวังความฝันไปข้างหน้าของคุณ อาจที่จะกลับมานิ่งดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่เขาอาจที่จะเคยทำให้เราผิดหวังเคยทำให้เราเศร้า มาก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการ move on ออกมานะคนที่เคยผิดหวังเสียใจกับความรู้สึกความทิ่มแทงถามว่ามันยังมีบาดแผลในหัวใจอยู่ไหมมันยังเจ็บ อยู่ในหัวใจอยู่นะครับเป็นพลังงานของ The Chariot การก้าวเดินความเข้มแข็งความอดทนการเดินทางไปข้างหน้าของเรา Queen of Pentacles เป็นไพ่ของราชินีแห่งความมั่นคงมั่งคั่งเงินที่เพิ่มขึ้นการมองถึงอนาคตการเงินต่างๆของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของสองดาบนะ The Emperor เป็นไพ่ของ The Fool การเริ่มต้นที่ศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานของการแอบสืบแอบส่องการแอบมองการอยากติดต่อกลับเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวการสร้างอนาคตไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มีไพ่ของการที่ในวันเวลาที่คุณ move on ออกมาแล้วอะมีคนที่คิดถึงวันที่คุณทำเพื่อเขาอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานซะมากกว่าความมุ่งมั่นการมองถึงอนาคตการสร้างรากฐานให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับสำหรับ การสร้างรากฐานให้กับตัวของตัวเองนะเป็นพลังงานของการที่พบเจอ เป็นพลังงานของบุญนำพาพบเจอคู่สัญญานำทางเป็นคู่คนที่คุ้นเคยกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาเติมเต็มในหัวใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันของชาวธาตุลมนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ